มาดูกันต่อเลยค่ะ ในการคูณเศษส่วนกับจำนวนนับนะคะ เราสามารถใช้หลักการตัดทอนได้นะคะ ซึ่งเด็กๆหลายๆคนเนี่ยมีปัญหาในการทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือไม่ก็ทำเป็นจำนวนนับ ดังนั้นเราสามารถตัดทอนเพื่อให้ตัวเลขเนี่ยมันมีค่า เป็นจำนวนที่น้อยลงเพื่อให้เราหาคำตอบได้ง่ายขึ้นนะคะ ลองมาดูตัวอย่างค่ะ อย่างเช่น 5 คูณด้วยเศษ7ส่วน12นะคะ นักเรียนเคยเห็นว่าที่ผ่านมาเนี่ย ก็คือจำนวนนับ5คูณกับเศษ7ส่วน12ที่อธิบาย ไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ จะพบว่า นำตัวจำนวนนับเนี่ยคูณกับตัวเศษใช่ไหมคะ แล้วก็ตัวส่วนคงเดิม ตัวส่วนคงเดิมนะคะ ก็จะได้เป็นเศษ35ส่วน12แล้วก็ทำเป็นจำนวนคละหรือไม่ก็จำนวนนับด้วยทฤษฎีพิซซ่านะคะ ทฤษฎีพิซซ่าเนี่ยสร้างขึ้นมาเองนะคะ พิซซ่า1ถาด แบ่งเป็น12ชิ้น เราต้องการกิน35ชิ้นนะคะ ถาดแรกก็กินได้สูงสุดแค่12ชิ้นนะคะ ถาดที่2ก็กินได้อีกแค่12ชิ้น ตอนนี้เรากินไปแล้ว24ชิ้น ยังเหลืออยู่อีก11ชิ้น รู้ได้ไงว่าเหลือ11ก็นี่ไงค่ะ เราต้องการกิน35กินไปแล้ว24นำ35ไปลบ24นะคะ ก็จะเท่ากับเหลือ11ชิ้น ถ้า11ชิ้นเราจะกินถาดที่3เต็มไหมคะ ไม่เต็ม ดังนั้นถาดที่3เราจะกินเพียงเศษ11ส่วน12คือกินไม่เต็ม1ถาดนั่นเอง ดังนั้นเราก็จะกินพิซซ่าทั้งสิ้นเต็มๆเนี่ย2ถาดนะคะ กับอีกเศษ11ส่วน12ก็จะได้คำตอบแล้วนะคะ เป็นจำนวนเต็ม2นะคะ เศษ11ส่วน12นะคะ ที่ให้เรียกว่าจำนวนเต็มเพราะว่าจะได้รู้ว่าอ๋อนี่มันคือเต็มนะคะ มันเต็มกินพิซซ่าให้มันเต็มๆนะคะ เรียกเป็นจำนวนเต็ม2ก็ได้นะคะ เศษ11ส่วน12มันไม่เต็ม เพราะฉะนั้นจำนวนคละก็เกิดจากการ รวมกันบวกกันของจำนวนนับ หรือจำนวนเต็มกับเศษส่วนแท้นั่นเองนะคะ ทีนี้มาดูการตัดทอนในอีกตัวอย่างหนึ่ง ตัวอย่างนี้ไม่มีการตัดทอนกันได้ เพราะอะไรคะ เพราะว่า5เนี่ยเป็นตัวเศษ7เป็นตัวเศษ12เป็นตัวส่วน ให้มองอย่างนี้นะคะว่ามีบนกับล่างมีบน กับล่างนะคะ ต้องจับคู่กันเสมอ จับคู่บนกับล่างนะคะจำนวนที่จับคู่กันเนี่ยจะต้องหาจำนวนใดจำนวนนับใดตัวใดตัวหนึ่งนะคะ มาหารทั้ง2จำนวนนั้นได้ลงตัวนะคะ ไม่ต้องเอา1มานะคะ เพราะ1มันหารจำนวนใดก็ลงตัวอยู่แล้วแหละนะคะลองมาดูตัวอย่างที่2นะคะ เพื่อจะให้เห็นการตัดทอนได้ชัดเจนนะคะ ก็คือเศษ4ส่วน9คูณด้วย 45 เราก็นำตัวเศษ 4 คูณด้วยจำนวนนับ 45 แล้วก็ตัวส่วนคงเดิมคือ 9 เขียนให้อยู่ในรูปของการคูณแบบนี้ก่อนนะคะ แล้วเราค่อยใช้หลักการตัดทอน ทีนี้การตัดทอนทำอย่างไรให้จับคู่จำนวนข้างบนกับจำนวนข้างล่างนะคะ เด็กๆหลายคนที่ไม่มีความรู้สึกเชิงจำนวนอะที่มีความรู้สึกเชิงจำนวนเกี่ยวกับเรื่องนี้น้อยมาก คือมีความรู้สึกเชิงจำนวนเป็นศูนย์เลยแหละ สอนมาหลายปีนะคะพบว่านักเรียนตัดทอนไม่ได้หรอกค่ะ แต่พอให้จับคู่บนกับล่าง นักเรียนลองดูบนกับล่างบนกับล่าง จับคู่ 4 กับ 9 จับคู่ 4 กับ 9 4 กับ 9 นะคะ 4 กับ 9 แม่ 2 มาหาร แม่ 2 หาร 4 ลงตัวแน่ 2 2 เป็น 4 แต่ 2 หาร 9 ไม่ลงตัวใช้ไม่ได้ ตัวที่นำมาหารจะต้องไม่เกินตัวที่น้อยที่สุดระหว่างที่จับคู่ อย่างเช่น จับคู่ 4 กับ 9เนี่ยต้องนำตัวที่มาหารตั้งแต่ 1 ถึง 4 1 ได้แน่นอน 2 หาร 9 ไม่ได้ 3 หาร 9 ได้แต่หาร 4 ไม่ได้ใช้ไม่ได้ 4 ตัวสุดท้ายหาร 4 ได้ลงตัวแต่หาร 9 ไม่ลงตัว ดังนั้น 4 กับ 9 จับคู่กันไม่ได้แล้ว ลองดูจับคู่ 9 กับ 45จับคู่ 9 กับ 45 นะคะ จะเปลี่ยนสีบ้าง 9 กับ 45 นะคะ 9 กับ 45 จะต้องนำตัวมาหารที่ไม่เกิน 9 แน่นอน ไล่ตั้งแต่ 1 ถึง 9 นะคะ 1 ได้แน่นอน 2 ไม่ได้นะคะ เพราะว่า 9 กับ 45 เป็นจำนวนคี่นะคะ 3 หาร 9 ได้ไหม ได้ลงตัวไหม 3 คูณ 3 เป็น 9 ได้ลงตัว แต่ 3 ไปหาร 45 จะลงตัวไหมนะคะ นักเรียนหลายคนเนี่ยท่องสูตรคูณได้ถึงแค่3คูณ12 36 ก็จะตอบว่าไม่ได้ค่ะไม่ได้ก็ไม่ได้นะคะ แต่มีทริคนะคะในการหารด้วย 3 ลงตัว อยากรู้ว่า 45 เนี่ยหาร 3 ลงตัวไหม ให้นำเลขโดด 4 กับเลขโดด 5 มาบวกกัน 4 บวก 5 เป็นเท่าไหร่คะ เป็น 9 9 หาร 3 ลงตัวไหม 3คูณ 3 เป็น 9 ลงตัว 45 ก็จะหาร 3 ลงตัวไปด้วย อ้าว ลองดูนะคะ นำเลขโดดมาบวกกัน และไอ้ผลบวกนั้นหาร 3 ลงตัวไหม ถ้าหาร 3 ลงตัวแสดงว่าจำนวนนับนั้นๆ จะหาร 3 ลงตัวไปด้วย ดังนั้น 45 หาร 3 ลงตัวแน่ อ้าว จับคู่เลยค่ะ จับคู่ ตัดเลยค่ะ ตัดทอน 9 กับ 45 โดยใช้ 3 มาหารทั้งคู่ 3 คูณ 3 เป็น 9 3 คูณอะไรหนอเป็น 45 มันต้องหารได้แน่นอนนะคะ ก็นำ 45 หารด้วย 3 เอาจริงๆนะคะ เด็กๆจะต้องคิดแบบนี้ แต่ถ้าคนไหนที่คิดได้เร็ว ครูพูดไม่ว่าอะไรนะคะ ก็คือหาไปเลย แต่คลิปนี้คือจะเน้นเกี่ยวกับพื้นฐานให้เรียนมีความรู้สึกเชิงจำนวนจากคนที่ไม่เป็นเลยให้มันเป็นให้ได้นะคะ 3 หาร 4 หารได้นะคะ 3 คูณ 1 เป็น 3 ลบกันเหลือเศษ 1 หารได้ก็คือตัวหารข้างใน เท่ากับหรือมากกว่าตัวหารข้างนอกนะคะตัวตั้งข้างในตัวตั้งข้างในมากกว่าตัวตั้งตัวหารข้างนอกนะคะ ต่อไปเราก็ดึง5ลงมา3คูณอะไรเป็น15 3คูณ5เป็น15อ้าวลงตัวนี่เห็นไหมคะลงตัวจริงๆดังนั้น3ตัด9ได้3ใส่ข้างล่างนะคะเพราะ9อยู่ข้างล่าง3ตัด45ที่อยู่ข้างบนเนี่ยได้15มันจับคู่กันอยู่ จากนั้นก็จะเหลือเป็นจำนวนนับ4คูณกับ15ส่วนด้วย3จะพบว่านะคะจะพบว่า3กับ15เนี่ย จับคู่กันซินะคะ3คูณ1เป็น3อ้าวหาร3ลงตัว15นักเรียนอยากรู้ว่า15หารลงตัวไหนไหมบางคนท่องสูตรคูณไม่ได้ทำยังไงนำ1ไปบวก5ตามเทคนิคที่ครูพุดเคยบอก1ไปบวก5ได้6 6หาร3ลงตัวไหม3คูณ1เป็น3 3คูณ2เป็น6อ้าวลงตัวนี่ถ้าลงตัวก็ตัดเลยค่ะ ตัดเลยนะคะตัด3คูณ1เป็น3 3คูณ5เป็น15ตัดข้างล่างใส่จำนวนนับข้างล่างตัดข้างบนใส่จำนวนนับข้างบน ตอนนี้ข้างล่างนะคะตัวข้างล่างหรือตัวส่วนเนี่ยเป็น1แล้วถ้าเป็น1แล้วหยุดเลยนะคะไม่ต้องไปทำอะไรต่อง่ายที่สุดแล้ว พอเราตัดทิ้งหมดตัดทิ้งหมดตอนนี้จะเหลืออยู่ที่5คูณกับ4ส่วนด้วย1ก็เขียนไปค่ะ4คูณ5ส่วนด้วย1 4คูณ5เป็น20ส่วน1เศษ20ส่วน1พิซซ่า1ถาดแบ่งเป็น1ถาดเลยแบ่งเป็น1ชิ้นเราต้องการกิน20ชิ้นโอ้แสดงว่าเราต้องกินกี่ถาดคะ20ถาดดังนั้นเศษ20ส่วน1จึงมีค่าเท่ากับ20นั่นเองนะคะนี่คือหลักการของการตัดทอนนะคะตัดทอนเพื่อให้ได้คำตอบที่มันง่ายขึ้นนะคะเพื่อไม่ให้นักเรียนเนี่ยจะต้องหาจำนวนที่มันเยอะๆนะคะเมื่อเยอะแล้วนักเรียนจะ รู้สึกว่าท่องสูตรคูณไปไม่ถึงเห็นไหมคะ ไม่จำเป็นต้องท่องแต่เราใช้หลักการของพิซซ่าบวกเพิ่มไปเรื่อยๆบวกเพิ่มไปเรื่อยๆมันก็จะได้คำตอบขึ้นมาเองนะคะลองดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะตัวอย่างนี้จะนำมาจาก ปฏิบัติกิจกรรมร่วมกันในหนังสือเรียนสสวทนะคะที่ <coughs> หน้า26นะคะเดี๋ยวจะเลือกมา1ข้อ เลือกมา1ข้อก็คือเอาไงข้อไหนดี เอาข้อ1เลยละกันนะคะ8 8คูณด้วยเศษ3ส่วน4อ้าวหลักการคูณเศษส่วนกับจำนวนนับก็คือนำจำนวนนับคูณตัวเศษ ตัวส่วนคงเดิมนะคะตัวส่วนคงเดิมตัวส่วนเดิม จากนั้นใช้หลักการตัดทอน การตัดทอนทำยังไงนะคะ จับคู่บนกับล่าง จับคู่บนกับล่างถ้าจับคู่3กับ4 3กับ4เป็นจำนวนที่อยู่ใกล้กันแล้วห่างกันอยู่1ไม่ต้องจับคู่ให้เสียเวลานะคะ เพราะตัวที่หารมันลงตัวได้มีเพียง1เท่านั้นไม่ต้องหา ให้ลองจับคู่ตัวต่อไป บนกับล่างนะคะจำไว้เลยจับคู่บนกับล่างเพื่อตัดทอนจับคู่บนกับล่างเพื่อตัดทอน จับคู่8กับ4จับคู่8กับ4 8กับ4เป็นจำนวนคู่ ถ้าใครท่องแม่อื่นไม่ได้จำนวนคู่คิดถึงคนที่แต่งงานกันน่ะ แต่งงานกัน มีผู้ชายกับผู้หญิงคู่กัน เพราะเราคู่กัน จะมีคนกี่คนคะ ก็จะมีคน2คน เพราะเราคู่กัน นะคะ ดังนั้นจำนวนคู่ก็คือจำนวนที่2หารลงตัว4เป็นจำนวนคู่8ก็เป็นจำนวนคู่ ดังนั้นตัวที่นำมาตัดได้ ถ้าไม่รู้จะเอาอะไรนะคะ ก็เอา2นี่แหละค่ะ มาตัด ตัดเลยค่ะ ตัด ข้างล่าง4 2ไปตัด2คูณอะไรเป็น4 2คูณ2เป็น4 2คูณอะไรเป็น8 2คูณ4เป็น8เขียนจำนวนนับ4ไว้ข้างบนนะคะ ข้างบนก็จะเป็น4แล้วก็คูณกับ3แล้วก็ส่วนด้วย2 2กับ4 2ยังตัด4ได้ไหมคะเอาได้นะคะเราก็ตัดต่อไปค่ะ2คูณ1เป็น2 2คูณ2เป็น4นี่เราสามารถจะตัดจนกว่ามันจะตัดไม่ได้อีกก็ได้จะตัด2ชั้น3ชั้น4ชั้นก็แล้วแต่เรานะคะแต่ถ้าใครสามารถตัดได้ชั้นเดียวเนี่ยอันนี้ครูพุทธขอชื่นชมเลยนะคะว่านักเรียนมีความรู้สึกเชิงจำนวนที่ดีมากนะคะจากนั้นก็จะเหลือข้างล่างตัวส่วนเป็น1แล้วนะคะเมื่อตัวส่วนเป็น1จากตัวอย่างเมื่อกี้ตัวอย่างที่ได้ทำให้ดูไปเมื่อกี้ตัวส่วนเป็น1ก็สบายเลยค่ะก็นำจำนวนนับที่เหลือเนี่ย ข้างบนเนี่ยจับคูณกันนะคะ2คูณ3ส่วน1ก็จะได้เป็นเศษ6ส่วน1พิซซ่า1ถาด แบ่งเป็น1ชิ้นเลยนะคะพิซซ่า1ถาดไม่ต้องแบ่งอะไรเลยก็เป็น1ชิ้นเลยต้องการกิน6ชิ้นแสดงว่าเราจะกินทั้งหมดกี่ถาดคะ6ถาดนั่นเองนะคะแสดงว่าคำตอบก็ได้จำนวนนับ6นะคะนี่คือการตัดทอนนะคะแต่ ถ้านักเรียนจะตัดทอนแบบขั้นตอนเดียวนะคะ ดูนะคะครูพุทธจะตัดทอนให้ดูแบบขั้นตอนเดียวเลย จับคู่4กับ8เอาแม่4ก็ได้4 4คูณ1เป็น4 4คูณ2เป็น8แสดงว่าใช้แม่4มาตัดทอนได้4คูณ1เป็น4 4คูณ2เป็น8ตัดข้างล่างใส่ข้างล่างตัดข้างบนใส่ข้างบนนะคะแล้วก็นำ2ไปคูณ3ก็ได้6นะคะ6ส่วน1ก็ นี่มาสู่ตรงนี้ได้เลยนะคะนี่คือวิธีการตัดทอนนะคะ ลองมาดูอีกตัวอย่างหนึ่ง แล้วกันเนาะ อีกหนึ่งตัวอย่างนะคะก็คือ จะได้เห็นในรูปของการตัดทอนอีกตัวอย่างหนึ่งเศษ7ส่วน9คูณด้วย6นำตัวเศษ7คูณกับจำนวนนับ6ส่วนด้วยตัวส่วนคงเดิมคือส่วน9จับคู่บนกับล่างจับคู่บนกับล่าง7กับ9นะคะตัวที่นำมาหารตัดทอนเนี่ยก็คือ1ถึง7 1ถึง7มันคุ้นไหมคะที่จำนวนนับใดจะหารทั้ง7และลงตัวหารทั้ง9แล้วลงตัวนอกจาก1ไม่มี นะคะไม่มี เราจับคู่6กับ9 6กับ9แม่3นะคะแม่3 3คูณ1เป็น3 3คูณ2เป็น6 3คูณ3เป็น9ตัดข้างบนใส่ข้างบนตัดข้างล่างใส่ข้างล่าง ข้างบนได้เป็น7คูณกับ2ส่วนด้วย3 2กับ3ก็ตัดต่อกันอีกไม่ได้แล้วตัดทอนไม่ได้แล้ว3ไปตัด7ก็ไม่ได้อีกแม่3อะไรได้7ก็ไม่มีถ้าเมื่อไม่มีก็จับคูณกันไปนะคะ7คูณ2เป็น14ส่วน3เมื่อได้14ส่วน3ยังไม่อยู่ในรูปอย่างง่ายต้องทำการทำให้อยู่ในรูปอย่างง่ายด้วยการทำแบบพิซซ่าพิซซ่า1ถาดแบ่งเป็น3ชิ้นนะตอนนี้แบ่งเป็น3ชิ้นแล้วแบ่งเป็น3ชิ้นต้องการกิน14ชิ้นถาดที่1กินเต็มแน่ไป3ชิ้นยังไม่พอ14ชิ้นนะคะถาดที่2ก็กินอีก3ชิ้นก็ยังอยู่ที่ได้แค่6ชิ้น ถาดที่3ก็กินอีก3ชิ้นตอนนี้ได้9ชิ้นแล้วยังไม่ครบ14ชิ้น ถาดที่4กินไปอีก3ชิ้น ตอนนี้เรากินไปเท่าไหร่แล้วคะ12ชิ้น12ชิ้นถาดที่5เราจะกินเต็มไหมคะถ้ากินเต็มมันจะกลายเป็น15ชิ้นอ้าวกินไม่เต็มนะคะดังนั้นเราจะกินอีกแค่2ชิ้น นะคะกลายเป็นเศษ2ส่วน3เราก็จะกินเต็มๆทั้งสิ้นกี่ถาดคะนับค่ะ1 2 3 4นะคะก็จะได้คำตอบเป็น จำนวนนับ4เศษ2ส่วน3หรือจำนวนเต็ม4เศษ2ส่วน3นั่นเองนะคะตอนนี้อยู่ในรูปอย่างง่ายแล้วคืออยู่ในรูปของจำนวนคละนะคะแล้วเศษส่วนแท้ที่นำมาตอบเนี่ย ก็อยู่ในรูปของเศษส่วนอย่างต่ำแล้วด้วยดังนั้นเศษ7ส่วน9คูณด้วย6จะเท่ากับจำนวนเต็ม4เศษ2ส่วน3นั่นเองนะคะเย้ เป็นยังไงบ้างคะการคูณจำนวนนับกับเศษส่วนนะคะไม่ใช่เรื่องยากนะคะครูพุดก็อยากจะฝากให้นักเรียนนะคะไปฝึกปรือฝีมือเอาไว้นะคะฝึกปรือทักษะการคูณจำนวนนับกับเศษส่วนสามารถไปทำแบบฝึกหัด 1.9 ในหนังสือ แบบฝึกหัดในแบบฝึกหัดของสวทเลยนะคะ 1.9 อยู่ที่หน้า 23 กับ 24 มี 12 ข้อลองทำดูนะคะเลือกทำดูในแต่ละข้อคือดูแล้วก็คือโจทย์ที่เขาให้มาเนี่ยพยายามให้เรียนรู้จักการตัดทอน ให้เรียนรู้จักการใช้ทฤษฎีในการคูณเศษส่วนกับจำนวนนับนะคะเราก็จะฝึกฝนฝีมือเพื่อเราจะไปรับใบเซอร์ในวันที่ 24 กันนะคะ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยเฝ้ารอนะคะว่าตัวเองเนี่ยฝึกปรือฝีมือแล้วมันจะได้ใช้ไหม มันจะได้ใช้วันนั้นแหละค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ผู้ที่สนใจนักเรียนไม่ว่าจะเป็นนักเรียนผู้ปกครองหรือคุณครูนะคะ ก็เตรียมตัวกันได้นะคะ พบกันใน part ต่อไปนะคะ จะเป็นเรื่องการคูณเศษส่วนกับเศษส่วนนะคะ ตอนนี้ไปฝึกฝีมือกันก่อนนะคะ เตรียมไปหาทำไว้เลยค่ะ บอกไว้ไหมนะคะว่ามีข้อสอบด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามกันมาตลอดนะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ